สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตล่าสุดดาราหนุ่มดังหลังป่วยหนักหวนคืนวงการบันเทิงแล้ว จากที่ทราบกันว่านักแสดงหนุ่มธีร์ ภูมิธนะวัชร์ บุญลือประดิษฐ์เคยป่วยหนักด้วยวัณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลือง ร่างกายซูบผอมเหลือแต่กระดูก เจ้าตัวก็รักษาตามอาการไปจนอาการดีขึ้นตามลำดับท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับล่าสุดแฟนคลับมีเฮจะได้เห็นผลงานของเขาอีกครั้ง เนื่องจากตอนนี้หนุ่มธีร์กลับมารับงานในวงการบันเทิงแล้วหลังหายป่วย โดยเจ้าตัวเปิดใจว่าหลังจากที่รักษาโรคมา ตอนนี้สุขภาพกลับมาแข็งแรงแล้ว และกลับมามีผลงานในวงการบันเทิงบ้าง อีกทั้งมีผู้ใหญ่ที่ให้งานโปรดิวเซอร์ดีใจมาก และเต็มที่กับการทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเช่นกัน โดยเจ้าตัวได้เผยว่าผมทำเบื้องหลัง 3 เรื่อง เรื่องแรกคือ Fighting Love มีนักแสดงคือจิมมี่เดอะเฟสมะนาวสอนศิลป์สมจิตจงจอหอมาร่วมงาน มีซีรีส์วายอีกเรื่องที่กำลังทำผมเล่นเป็นหมอ แล้วเรื่องที่ 3 คือใกล้เปิดตัวเรื่องชื่อว่า 321 เรื่องลึกลับซับซ้อน ทั้ง 3 เรื่องนี้ผมเป็นโปรดิวเซอร์หมดเลย ส่วนเรื่องที่คุณแม่ป่วยเป็นเรื่องจริงครับ ผมมาดูแลแม่ตอนนี้แม่ป่วยติดเตียงและซี่ขวาอ่อนแรง ผมมีกำลังใจเรื่องแม่ดี ผมทำงานทุกวันนี้เพื่อแม่ดูแลท่านอย่างดีป้อนข้าวป้อนน้ำทำเองหมดไม่ได้จ้างพยาบาลอะไร คือมาคิดดูเพราะตอนเด็กๆแม่ก็เลี้ยงผมมา ผมทำให้แม่ตอนนี้รู้สึกดี ที่เราดูแม่ตอนนี้ไม่ได้ครึ่งหนึ่งฝากบอกหลายๆคนตอนนี้ดูแลแม่ให้ดีที่สุดท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ